สวัสดีครับ พบกับ Ausmy Channel นะครับ วันนี้ผมไปทราบข่าวมาว่ามีอะไรงานมหกรรมดนตรีสวนสนุกที่ตำบลห้วยโป่งนะครับจังหวัดระยอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะไปเจอร้านปาโป่งเก่าๆหรือเปล่าที่เคยอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ถ้ามีมหกรรมสวนสนุกหรือว่ามหกรรมดนตรีอะไรเงี้ย มันจะเป็นร้านเจ้าเดิมนะครับ ก็เขาก็คงจำผมไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมจะไปดู แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปาลูกโป่งได้เปล่า ไม่ได้ปามานานนะครับ ไม่ได้เจอลูกดอกพลาสติกเลยช่วงนี้ เว้นช่วงมานานมาก โอเคครับ เดี๋ยวค่ำๆไปดูกัน
ดอกเดียวได้เลยนะ ตัวใหญ่เลย
เอางั้นเลยเหรอลูก
มาเร็วมาได้เลย
ต่อให้กับหมายเลขตัวต่อไปฮะ
ตาลูกใจเย็น
เลข 4ครับ เอ้ย 4ว่าไง ดูให้ดูไปเลยนะครับ ทางร้านเอาละเอาพี่จ๋านั่งเลยจ้า ตัวใหญ่ให้ต่อใจต่อครับเหมือนเดิมครับผมเจอเลยชี้บอกเลย
ไม้
ตัวใหญ่ต่อมา4 บาท 50อย่างนี้นะขอรับใจเย็นๆสั่งของได้ครับสั่งมาจะเป็นข้าวโพดได้ครับผมสั่งได้ครับผมครับผมได้ไม่ต้องรีบนะครับ 4 ใบ 50ซื้อ100 บาท 50 บาทครับขาดทุนไม่ว่าหน้าไปก่อนนะแจกอย่างเดียว
ยาวไปเลย
ตัวใหญ่ๆรางวัลใหญ่นะ4 ใบ 50ซื้อ100 บาท 50 บาทซื้อกันเยอะเลยกลับไปเยอะนะยัง นะฮะ4ใบ50 100 บาท50 ใบนะฮะ
เลือกชั่วโมงหนึ่ง จำกัดเวลาปะเนี่ย มาได้แล้ว
เดี๋ยวแยกกันดีกว่าพยานนะครับ
ลบ
อ่ะโอเคครับใครจะช้านะเตรียมตัวนะวางบัตรเลยครับพี่ เอาด้านหน้าฮะว่างอาจารย์ตรงนี้ว่างนะครับตรงนี้มาอย่าไปรออยู่ ขอบคุณมากครับนั่งเลยจ้ะ ตัวใหญ่นะนั่งเลยฮะตัวใหญ่ๆจะโม่รอคอยครับตรงนี้
สองดอก
27พี่ครับมาใหม่นั่งรอครับเชิญนะเอารอแป๊บเดียวนะ ขอบคุณมากครับนั่งรอเลยฮะ หมายเลขตัวต่อไป ตามนะครับหมายเลข10 10ต้องว่าจะฮะ4ใบ50 100 บาท50 บาทครับ ตัวใหญ่ครับเลือกตลาดนะฮะ
ตุ๊กตา อ๋อ
เหงามากครับวันนี้ฮะแม่ค้า นั่งหลับแล้ว
นี่ลูกดอกให้เลือกได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ปาได้ทั้งคืนอย่างนี้ แต่ผมสู้ไม่ไหวแล้ว
รางวัลใหญ่ตัวใหญ่ครับเลือกตลาดละ4ใบ50 100 บาท 10 ใบครับ
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวโปรโมทร้านให้หน่อย ร้านนี้พ่อค้าเข้าใจดีนะครับ
22 เสร็จสับไปต่อครับกับหมายเลขตัวต่อไปฮะ
เขาให้ปลาได้ทั้งคืนร้านนี้ เจอที่ไหนก็ปาได้นะครับร้านนี้
23 เอ้ยบางไง23 อย่างเงียบ
<laughs> นี่ปลาโป่งเหนื่อย อันนี้ คนที่ขนตุ๊กตาชอบขนตุ๊กตาชอบตุ๊กตา
ไอโฟนเปิดลุ้นถูกปั๊บรับโชคทันทีจ้า เพียงเบอร์ละ10 บาทเบอร์ละ10 บาท
วันนี้ฟอร์มไม่ดีครับ ปลาไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ได้สองดอกสองดอก
แนะนำเลยครับอันนี้อร่อย
อร่อยปะ
ดูนะครับดูครับ 10 บาทนะจ๊ะ มาจับฉลากหาโชคกันเลยจ้า